เอาคุณเต๋อ
ครับผม
นับเลย
ใกล้แล้วนะครับ20 วิสุดท้ายครับ
นิดเดียวครับ 6 5 4 3 2 1ชุดแรกครับชุดแรกครับคุณ
ตลกกันไปเลยครับ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
ครับผม
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ
โชคดีครับ
โชคดีโชคดีมีชัย
เก็บภาพมาฝากพวกเราด้วยครับ
ครับผม
เก็บภาพระหว่างทางมาฝากพวกเราด้วยครับ
รอชมภาพสวยๆครับรอชมภาพสวยๆ
ครับผม
21 กิโลเมตรไปแล้วครับ
โอเค
เราคงคอนเซ็ปต์เดิม ใช้เวลาให้เต็ม เพื่อให้คุ้มค่าสมัคร
เดินเลขเอาซะแล้วนะครับผม
ข้างหน้ายังมีมอไซค์อีกไหมครับ ใช้เวลาไปชั่วโมง 5 นาทีตอนนี้ ระยะทาง 5.52 กิโลเมตร ฟ้ายังใสๆ ยังคงขึ้นต่อไป ผู้ร่วมชะตากรรม สู้ๆครับ